แค่ก็ลง
โอ้ ท่านผมไปจอดรถอย่างนี้อยู่ตรงนั้นเลย ผมขยะเอาขวาง มันได้กันเนี่ย
โอ้ยไม่รู้
โอ้ สารเดี๋ยวจะแขนเนาะ
อ่านลงละ
ยมตกที่หัวมันให้เนาะ ไปกลับได้
ได้
ตอนก็ยังไม่ได้แดก
ไอ้เซิร์ฟเป็นไงฮะมัน
ลองหัวนี่ครับ
สาม สามนี้เนาะสามนี้จะได้หันมันสี่ มันถึงไหมอ่ะ
ไปได้
ห้า
ไปไหนลำบากละ เมาหัวเลยเมาหัวเลยนี่นะเข้าเลย
แต่มันใส่หูล่ะ
70อะไรเลยก่อน73
73อ่ะ หัวดี ดีกว่าหัวมันไก่
ผมจะไปเอวเส้นยังแล้วเขากับปันไปเอวก็
เอาไปเลยนี่โอ้โห ตัวนั้นเอาไปทำไว้ ล้ำนำละไอ้มันโหไหน ก่อนว่าบอกวอกมาหมดแล้ว ปลาเขากลางปลา
จ้างเป็นสลา
บอกวอกลงมา แก่ก็พอ
กบอม พอแล้ว
เจ้าได้15 บาทเลย
เจ้า
เออ เก้า ก็แบบนี้
ไม่สามกัน
9 10 11 12 13 14 15นี่อย่างนุ่มตันห่อ
ตั้งแต่เนาะ
ก่อนกล่องนี่ลง16 17
จ้างสามนี่ จำไปฟุตกว่า มันนั่นน่ะนะไม่เอา
ไง เจ้ากล่องไง
เราจะมีใส่ถุงมันไปกัน
กูมุดเจาะไปตลอดเลย
ไปอ๋อ
กล้องกับว่า
อืม
มันน้อยมันหายากแล้ว หล่นลงแล้ว
นี่เหรอ
มันน้อยก็
หวาน
ถ้าหล่นลงเข้าลงเข้าดอก กินได้แล้ว ลูกที่แล้วนะ
กรอบอม
อืม
ใส่น้ำพริก
ที่แท้มัน
ใส่ตำส้ม ใส่ส้มตำอร่อย
ถ้าขายแล้วครับมันขายจะได้
10 หน่วย 5 บาท
10 หน่วย 5 บาท
ครับผม
มันมีเฉพาะช่วงไหนครับหนมกอกเนี่ย
ช่วงนี้
ช่วง
เลยจากเดือนนี้ไปก็ไม่เลยนะไป
เขาก็เนาะ
หมด
ตกตรงไม่ได้ขายดี
เออ นี่มันปีน้อย ปีไหนไม่เตี้ย นี่มันแถวทุ่งแถวน้ำนี่
ตรงกันนะก็เอากัน
ออกหมด
ประเดี๋ยวมันไข่เขียมละคนใดไปกับป้อม
อนุรักษ์ไว้มันต้นใหญ่ดีนี่ ในสวน